อ๋อเดี๋ยวก็พูดถึงอีส้มโอนิดนึงนะเมื่อคืนเนี่ยนะ กูก็ดู โทรทัศน์อยู่ตรงโต๊ะเนี่ยแหละนะ ดึกแล้ว อีส้มโอมันเดินมาเนี่ยมาเคาะประตูบ้านกูเนี่ยนะ ป๊อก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 อ่ะกูเดินไปเปิดนะ รวยเย็ดแม่เนี่ยถามบอกว่านี่ กูก็ถามว่าอ้าวมาไงเนี่ยนะ บอก กูก็ถามมาไงเนี่ย มัน รวยเย็ดแม่มันบอกเนี่ย ฉันมาหาพี่เนี่ยบอกมาหากูเนี่ยรวยเย็ดแม่เนี่ยบอกอ้าวมาในผัวไม่ว่าเลยนะกูก็ถามนะ ฉันเลิกกับผัวแล้วนะ กูบอกเอ้าทำไมล่ะนะ ผัวหนูเอาไม่มันนะมันบอกนะมันบอกนะไอ้สัสนะ ก็ผัวหนูเอาไม่มันนะ กูบอก อ้าวนั่งโต๊ะก่อนนะเนี่ย นั่งโต๊ะก่อนสินะ แล้วกูก็เข้าไปในครัวนะ เข้าไปในครัวแป๊บนึงนะ แล้วกูเดินออกมาเนี่ยมึงรู้ไหมรวยเย็นแม่เนี่ย อีส้มโอเนี่ยนะ ถอดหมดเลยนะต่อหน้าต่อตากูเนี่ยเลย เนี่ยถอดเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ย โอ้โห บอก อีนังนี่มันไม่ธรรมดานะกูบอกโอ้โห หมดเลยเนี่ย โอ้โห กูก็เลยถามไอ้หนู เป็นงานไหมเนี่ยนะ กูก็ถามนะเป็นงานไหมเนี่ยอ้าว ไหนหมุนดินะกูบอกหมุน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 เนี่ย กูก็โทรบอกไอ้เท่าเลยไอ้เท่า รวยเย็ดแม่ บอกไอ้เท่ารวยเย็ดแม่มึงเอามึงมาบ้านกูหน่อยดิเนี่ย มึงมาบ้านกูหน่อย มึงเอาเชือกมากับ นมข้นมากระป๋องนึงเชือกเส้นนึงมาที่บ้านกู เนี่ย รวยเย็ดแม่ไอ้เท่ามาถึงกันนี่ ไอ้เท่า เดี๋ยวมึงจัดการนะ ผูยนั่งนี่เขากระเตียงนี่นะกูก็บอกเนาะ ผูยนั่งนี่เขากระเตียงนี่ แล้วมึงเอานมราดเดี๋ยวกูออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะกูมามึงต้องเลียให้สะอาดนะกูก็บอกเนาะ บอกไอ้เท้าเดี๋ยวกูไปก่อนรวยเย็ดแม่มามึงต้องเลียให้สะอาดนะ